สวัสดีค่ะ ชื่อโบนัสค่ะ หนูเป็นคนที่ friendly มาก ก็แบบเป็นคนที่ชอบยิ้มตลอดเวลาค่ะ แล้วก็จริงๆ ถ้าแบบอีกด้านนึงคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ แบบชอบแบบว่าทำงานที่เป็นพวกเกี่ยวกับบริหารต่างๆ เพราะว่าอย่างตอนอยู่แบบ high school ก็แบบเป็นประธานนักเรียนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบกับการที่ได้ communicate กับคนเยอะๆ แล้วก็ลองไปแข่ง academic มา แล้วก็ชอบเต้นชอบร้องเลยค่ะ ก็คือ that's why I'm here คือคนที่ชอบลองอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นคนที่จริงจังเวลาทำงาน โดยเฉพาะเป็นงานกลุ่มก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ take like so much responsibilities แล้วก็ทำให้แบบเป็นคนที่แบบ I'm deadly serious about it แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือหนูอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ flexible มากๆ เวลาแบบทำงานกับคนอื่นเหมือนกัน ก็ถ้ารวมๆแล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ active มากๆ แล้วก็ชอบอ่านหนังสือพวกแบบ novel ต่างๆ ค่ะ ก็เป็นคนที่ชอบเต้นมากๆ ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็แบบเคยมีโอกาสไปแข่งของโรงเรียนไปแข่ง cover dance แล้วก็ชนะที่หนึ่งมา หนูอะคือเมื่อก่อนนะหนูอะแอบคิดว่าแบบตัวเองถนัดแรปมากกว่าเพราะเป็นคนที่จริงๆแบบค่อนข้าง insecure กับการร้องเพลงมาก ตอนเด็กไม่รู้ทำไมแต่อยู่ดีมันก็ผุดขึ้นมาเองอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เหมือนกับว่าก็เลยแบบเหมือนไปพัฒนาด้านแรปแทนค่ะ แล้วก็แบบแรปได้มีเขียนแรปได้บ้างอย่างนี้ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าพอแบบหลังๆมาเราแบบไป take class การร้องเพลงมา ก็เลยทำให้แบบ explore ตัวเองได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจกับการร้องเพลงมากขึ้นพอมาอยู่ที่นี่ ก็คือหนูอะเป็นคนที่แบบคือตอนช่วงมปลายมันจะมีช่วงแบบกีฬาสีค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนหนูอะโรงเรียนโยธินมันจะมีแบบ drum major extreme ก็คือแบบเหมือนควงแบบไม่ใช่ควงทั่วไปอะมันเป็นเหมือนควงคล้ายๆควงกระบองที่เวลาเขาเห็นกันนะคะแล้วคือหนูไม่คิดว่าตัวเองอะจะได้เข้าเลยเพราะเขาคัดโหดแล้วก็แบบต้องเป็นแบบเหมือนต้องแบบเหมือนจะเป็นสอนช่วงคัดอยู่ประมาณแบบ2 ปีถึงจะแบบเข้าได้คือเขาต้องมาออย่างน้อย2 ปีอะค่ะ กว่าแบบถึงจะจะได้เข้าอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบรู้สึกว่าตัวเองคงไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แบบพอลองแบบงั้นก็ take a shot ก็คือลองแบบลองไปออดูแล้วก็เหมือนระหว่างตอนนั้นหนูเป็นคนที่แบบถ้าจริงจังแล้วอะมันก็จะเฮ้ยมันจะเอาให้ได้แต่มันก็มีแบบคือหนูอะควงจนแบบว่าแบบต้องเอาผ้าพันแผลมาพันมือเพราะแบบมันเจ็บมากค่ะแล้วก็มันมีคนที่แบบเหมือนสบประมาทด้วยเพราะว่าเนื่องจากหนูอะอยู่ห้องคิงมิดมิดแล้วมันแบบมันค่อนข้างที่จะให้เวลากับการเรียนค่อนข้างเยอะหนูก็เลยแบบมาซ้อมนะกับคนอื่นแต่ว่าหนูจะหาเวลามาซ้อมแบบตั้งหากเอาเองอะค่ะแล้วเหมือนเขาแบบเหมือน เขาสบประมาทไว้ว่าแบบว่าแบบถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาออก็ได้แบบผู้เข้าแข่งขันด้วยกันนะคะแล้วหนูก็เลยแบบอ่ะ <laughs> แล้วหนูก็เลยแบบโอเคจะเอาให้ได้ทีนี้ปรากฏคือติดขึ้นมา จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ unbelievable มากเพราะว่าหลายคนไม่คิดว่าหนูจะทำได้เพราะหนูแบบอ่อนสุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขันเลยประมาณนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เฮ้ยภูมิใจอยู่ ความฝันในวัยเด็กอยากเป็นคุณหมอ <laughs> อยากเป็นคุณหมอเพราะว่าเหมือนเคยแบบคือดูเราซึมซับกับการดูแบบคือหนูอ่ะชอบดูแบบพวกแบบหนัง thriller แบบโหดๆแบบเลือดสาดมาเลยอย่างนี้มากๆก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากเป็นหมอมันดูโรคจิตเลยอะ <laughs> มันแบบคือแบบชอบเวลาแบบเขาเห็นแบบคุณหมอได้ operate ด้วยตัวเองแบบผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือความฝันในวัยเด็ก แล้วอีกอันนี้คือหนูอะอยากเป็นแบบนักร้องก็คือแอบคิดไว้ว่าอยากเป็นนักร้องมากๆเหมือนกันตอนวัยเด็กก็เลยแบบ that's why I'm here ว่าอยากทำอย่างแรกเอาอย่างแรกแบบ bare minimum ก็คือ school tour ค่ะคืออยากทำ school tour มากเพราะว่าหนูอะรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวนี้คือมันเป็นสื่อที่แบบนักเรียนหลายๆคนเข้าถึงง่ายแล้วก็หนูอะอยากจะ inspire ให้ใครหลายๆคนคือมันเป็นแบบจุดมุ่งหมายของการเป็นไอดอลของหนูเลยก็คือแบบหนูอยากจะ inspire แบบน้องๆหรือคนที่มาติดตามพวกเราอะค่ะว่า คือเขาไม่จำเป็นจะต้องถนัดอย่างเดียวเพื่อที่จะมาเป็นแบบเลือกสายงานหรือ career path ของเขา เขาสามารถทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันได้ คือถ้าคุณชอบแบบคุณชอบเรียนชอบอ่านหนังสือ ไม่ได้แปลว่าคุณห้ามไปสายแบบบันเทิงอะไรอย่างนี้ได้ เพราะว่าใครหลายคนอาจจะมองว่ามัน contrast กันใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูอะเจอแบบมาทั้งชีวิตเลยว่าแบบอ้าวแล้วแบบ you ไปคือเห็น you ชอบเต้นนะแล้วทำไม you ถึงอ่านหนังสือได้ หนูก็ Is that relevant คือมันแบบเราสามารถทำทั้งสองอย่างได้ หนูรู้สึกว่าหนูสนับสนุนให้หลายๆคนอะไม่จำเป็นต้องเลือกค่ะ คือมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเป็ดอะแต่การที่เราทำในหลายอย่างได้มันแปลว่า คือเราแบบเรา adaptable เราปรับตัวเข้าได้ทำให้เราเห็นว่าเราถนัดในหลายอย่าง แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเลือกเพียงแค่แบบเส้นทางเดียวในชีวิต หนูว่าอยากจะ inspire สิ่งนี้ให้ใครหลายๆคนเห็นมากๆ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าสังคมในสมัยนี้มันยังเหมือนแบบ contrast อยู่ระหว่าง academic กับ activities ต่างๆอะค่ะ ใช่ นั่นคือเหตุผลที่อยากทำ school tour แต่ว่าถ้าแบบถ้าเป็นจุดสูงสุดเลยหนูว่าอยากแบบไป on tour แบบต่างประเทศ เพราะว่าหนูอยากไปหลายๆประเทศ <laughs> คือหนูอะแบบคือหนูอยากชอบแบบว่าคืออยากที่จะแบบไป like open new horizons ไปเปิดโลกแล้วก็แบบไปเผยความเป็นตัวเราให้กับคนต่างชาติดูด้วยอะค่ะเพราะว่าอย่างหนูก็เป็นคนที่แบบเสพแบบพวกสื่อต่างชาติเผลอๆจะเยอะกว่าสื่อไทยด้วยซ้ำแล้วหนูรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เหมือน คือเขาต้องการแบบคนแบบเราไปแบบไปเปิดโลกอะไรเงี้ยคือเขาอยากได้แบบ new culture culture ใหม่ๆหนูอยากเป็นสิ่งที่ unique สำหรับเขาค่ะก็เลยแบบอยากไป on tour มากเย้